ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ถึงเราละวาง ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ดับความเกิดของจิตวิญญาณไม่ได้ ก็ขอให้อดทนอดกลั้นหยุดขณะที่เรากำลังนั่งฟังอยู่นี่แหละ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนลมหายใจเข้า ลมหายใจยาวลมหายใจออกยาวลมหายใจสั้นลมหายใจออกสั้นหรือว่าลมหายใจละเอียดเป็นธรรมชาติหรือว่า เราไปเพ่งไปบังคับเราพยายามหัดสังเกต หัด สร้างความรู้สึกรับรู้ เวลาลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ให้เหมือนกับนายประตูทวารให้คอยสังเกตดูว่ารถคันไหนวิ่งเข้าก็รู้รถคันไหนวิ่งออกก็รู้ไม่ต้องตามเพียงแค่รู้อยู่ที่ปลายจมูก ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม ลึกลงไปแล้วก็รู้ความปกติของใจส่วนการเกิดการดับของใจหรือว่าวิญญาณในขันธ์ห้าของเราได้มีมาตั้งนานเขามีมาตั้งนานเขาหลงเกิด เขาหลงถ้าไม่เกิดเขาไม่หลงเขาหลงมาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นตัวเองซึ่งกายเนื้อนี่แหละซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้า ไอ้หนึ่งก็ส่วนรูปไอ้อีกสี่ส่วนนั่นก็เป็นส่วนนามธรรม เขาหลงมาตั้งนานเขาเกิดมาตั้งนานเขาอยู่ด้วยกัน มาตั้งนานจนเป็นสิ่งเดียวกันนอกจากปัญญาของพระพุทธองค์เท่านั้นแหละ ที่ได้ มาค้นคว้ามาค้นพบว่าวิญญาณในกายของเราหรือว่าขันธ์ห้าในกายของเรานี่มีอยู่ห้าขันธ์ห้ากองซึ่งมีวิญญาณเข้ามาสร้างปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ เหมือนกับเขามาสร้างแล้วก็เขาก็เที่ยวต่อ เที่ยวต่อจนกว่ากายเนื้อจะแตกจะดับเขาก็ไปสร้างภพใหม่ แต่เวลานี้เขาอยู่ในภพของมนุษย์ ถ้าศึกษาให้ละเอียดจริงๆแล้วลึกลงไปเรื่อยๆก็จะรู้ความเป็นจริงว่าเราจะแก้ไขอย่างไรเราจะละยังไงไปยังไงมายังไง ส่วนศรัทธาสร้างตบะบารมีทุกคนนั้นมีกัน อยู่พร้อมแต่การสังเกตการวิเคราะห์การเห็นการแยกรูปแยกนามตามดูละ ความเกิดละกิเลสละเอียดตรงนี้ไม่ค่อยจะทำกันจะเอาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆเกิดความทุกข์ทีถึงจะ วิ่งเข้าไปศึกษาก็เลยไม่ทัน ทั้งที่ความเกิดของวิญญาณนั่นแหละคือความหลง หลงเราก็ยังไม่พอ ก็ไปรวมกับอาการของขันธ์ห้าอีกรวมกันไปเป็นสิ่งเดียวกันถูกก็ถูกทั้งก้อนผิดก็ผิดทั้งก้อน ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระวายมบัญชีอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งเสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่ามากมายมหาศาล ไม่ว่างานสมมุติงานวิมุตติงานภายนอกงานภายใน ดำเนินให้มันถูกต้องเราก็จะอยู่ดีมีความสุขอยู่ที่ไหนก็มีความสุข อยู่หลายคนก็มีความสุขอยู่น้อยคนก็มีความสุข พอทุกคนเกิดมา ก็ถึงวาระเวลาก็ต้องได้ไปเพราะว่าเป็นกฎของไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ภายในเราต้องทำความเข้าใจให้แจ้งไตรลักษณ์ภายนอก ความเป็นจริงทั้งสมมุติทั้งวิมุตติเราก็ต้องดูให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง ชีวิตก็จะได้ปล่อยได้คลายได้วาง ทำใจให้บริสุทธิ์สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนกันนะให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักพักหนึ่งก็ยังดี พากันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ